สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้ามื้อนี้วันจันทร์วันที่ยี่สิบเก้าเดือนเจ็ดจะเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันจันทร์มื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนเนาะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาเนี่ยงวดก่อนให้ตัวใดไปในก็เพื่อสิได้เข้าใจกันเนาะ สำหรับลาวพัฒนาแอดจอยลงให้สองสูตรจ้า อ่าลงให้ค่ะอ่าลงให้สูตรแรกคลิปแรกเนี่ยแอดจอยขอลงลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวให้ก่อนเนาะส่วนสูตรที่สองก็คือสูตรดังเดิมที่เคยลงให้ประจำเนาะจ้า ลงให้ที่หลังจ้า สำหรับ ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวให้ไปที่เด่นตัวเดียวจ้ะวันวันศุกร์วันที่ยี่สิบหกให้ไปที่เด่น ห้า วิ่งลูดจ้า สำหรับผลหกตัวคือ เก้าเจ็ดห้าศูนย์ สี่แปด สำหรับรางหกตัวนี่คือเก้าเจ็ดเนาะอันนี้ผ่านไปเนาะจ้าสำหรับรางสุดสี่ตัวนี่คือ ห้าศูนย์สำหรับหาศูนย์รางทั่วไปสูตรสี่ตัวของเฮามาตรงๆสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้โอ้โหตัวเน้นเต็มเต็มตรงตรงๆบ่ต้องกลับจ้าโอ้โหกวนเอ้ยกวนมา ลงให้ สองสองวันแรกสามวันแรกเนาะอ่ะเพิ่งมาตามสูตรเนาะจ้า เด่นหาวิ่งรูดหามาสำหรับบนศูนย์สี่แปด สองตัวบนสี่แปดสำหรับบนพลาดไปจ้าสำหรับลาวพัฒนาของเฮาสูตรเม็ดเดียวเขา สองตัวล่างห้าศูนย์ตรงตรงๆตัวเน้นเต็มเต็มอ่าปังจ้ายินดีกับผู้ติดตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวกับแอดจอยด้วยเนาะจ้า อ่าสำหรับมื้อนี้กะลุ้นกันต่อจ้าลาวพัฒนาปิดไปเสาร์อาทิตย์มื้อนี้วันจันทร์เปิดมาวันจันทร์แนวทางสีมาตามสูตรหรือบ่รอลุ้นอีกทีหนึ่งละกันเนาะ ถ้ามักถ้าชอบจังได้กะจังคอยตามเนาะจะถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จะแนวทางกะ เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดเราจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าถ้ามักถ้าชอบแล้วก็จังคอยตามเนาะจ้า สำหรับเม็ดเดียววันนี้เด่นไปที่ สอง วิ่งลูดจ้า อ่าสายวิ่งสายลูดของเราถ้ามักถ้าชอบกันนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า สำหรับตัวที่แอดจะจับคู่ให้ มีแปดคู่ สำหรับเม็ดเดียวจับคู่ไปที่สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สำหรับตัวเน้นจ้า เม็ดเดียว เด่นสองวิรุธสองวันนี้ขอเน้นไปที่ สองสี่ สองหก สองแปด สองเจ็ดจ้าสำหรับลาวพัฒนาเม็ดเดียวนี่แอดจะจับให้แปดคูณเน้น สี่คู่พ่อจ้าที่เหลือการแล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี สิพิจารณาเนาะจ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันจันทร์ ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้ก็ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ก็ฝากจดไว้แค่ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบแล้วก็จังคอยตามเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้มาตัวเน้นตัวจอละกันจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจากพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆคืออย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า ฝากกดคอมเมนต์ด้วยละกันเนาะคนละหนึ่งคอมเมนต์คนละสองคอมเมนต์เนาะจะเพื่อสิได้เปิดการมองเห็นเนาะจะสำหรับ พี่น้องคอมเมนต์ของพี่น้อง เอฟ ซี นี่คือกำลังใจของแอดจอยเนาะจากกะฝากด้วยละกันเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า